Reading for you โดย แมวเหมียว วันนี้เสนอ ปริศนาธรรม โดย นักเขียนนิรนาม สังคมโลกปัจจุบันได้เจริญก้าวหน้าไปมาก เพราะมนุษย์มีมันสมอง ซึ่งมีลักษณะพิเศษ และรูปร่าง รวมทั้งอวัยวะต่างๆในร่างกาย ที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตได้มากกว่าสัตว์ประเภทอื่นๆในโลก และได้มีการพัฒนาขึ้นตามลำดับ จากหลายพันปีที่ผ่านมา มนุษย์ต้องดำรงชีวิตบนโลกใบนี้ ด้วยความยากลำบาก อยู่ด้วยความหวาดกลัว ทั้งจากภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ หรือสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการดำรงชีวิต แต่ปัจจุบันมนุษย์สามารถคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ สิ่งก่อสร้างต่างๆขึ้นมาได้มากมาย เพื่อความสะดวกสบายของตนเอง พัฒนาทั้งด้านวัตถุ เทคโนโลยี และอื่นๆมากขึ้น แต่ในทางตรงกันข้าม การพัฒนาด้านจิตใจ และจิตวิญญาณของมนุษย์กลับต่ำลง ความสุขสงบทางด้านจิตใจมนุษย์ น้อยกว่าความสุขสะดวกสบายทางกายมาก เมื่อความเจริญทางวัตถุมากขึ้น แต่ความเจริญทางจิตใจน้อยลง มนุษย์จึงเริ่มกลับคืนสู่การดำรงชีวิตบนโลกใบนี้ ด้วยความหวาดระแวงอีกครั้ง ทั้งจากภัยธรรมชาติที่เคยเอาชนะมันมาได้แล้ว แต่ด้วยความแตกต่างทางเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความแตกต่างทางความคิด มนุษย์ได้หันมาหวาดระแวงกันเอง จนถึงขั้นเบียดเบียน รังแกซึ่งกันและกัน และนับวันจะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ที่กล่าวมาแล้วนั้น เป็นความคิดเห็นของผู้อ่านเองนะคะ นี่ก็คือที่มาของเรื่องที่จะอ่านวันนี้คือ ปริศนาธรรม โดยนักเขียนนิรนาม ปริศนาธรรม ทองแท่งจะไร้ค่า พระปฏิมาเป็นกากปูน กลากเกลื้อนจะเพิ่มพูน พระพิรุณจะซบเซา ผ้าเหลืองจะโดนย่ำ ตะกวดดำจะเป็นเจ้า ดอกตูมโรยแต่เช้า หมาหัวเน่า ผึ้งจะตอม บุปผาจะเป็นหมัน คืนและวันจะสั้นเข้า นกน้อยจะลืมเหย้า โคถึกเฒ่าจะวังเวง ข้อที่หนึ่ง ทองแท่งจะไร้ค่า พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า จะมีคนสนใจศึกษาก็เหลือน้อยเต็มที ผู้คนจะไม่เห็นคุณค่า ทั้งพระสงฆ์สามเณรและฆราวาส ก็เบือนหน้าหนีพระธรรมคำสอน กับทั้งผู้คนก็ไม่นิยมเข้าวัดฟังธรรม เห็นวัดเป็นสถานที่ไม่น่าอภิรมย์ เข้าวัดเพื่อไปเที่ยว แต่ไม่เห็นเนื้อแท้ของทองคำ ข้อที่สอง พระปฏิมาเป็นกากปูน ผู้คนจะมองว่าเป็นเพียงรูปเคารพ เป็นเพียงอิฐหินดินปูน เป็นของประดับ เริ่มไม่เคารพพระพุทธรูป และเริ่มเสื่อมศรัทธาในพุทธศาสนามากขึ้น กับทั้งมองว่าเป็นแค่วัตถุสิ่งของ ข้อที่สาม กลากเกลื้อนจะเพิ่มพูน ความชั่วเลวทรามของผู้คน และความมีมิจฉาทิฏฐิ จะเริ่มลุกลามแผ่ขยายมากขึ้น กับทั้งความหยาบกระด้าง และความมีนิสัยเถื่อนถ่อยของผู้คนจะลุกลาม เป็นเหมือนกลากเกลื้อนที่ติดต่อกันได้ จากพฤติกรรมเลียนแบบกัน จะปรากฏให้เห็นจนดาษดื่นไปทุกแห่ง ข้อที่สี่ พระพิรุณจะซบเซา น้ำจิตน้ำใจของผู้คนในสังคมจะเหือดแห้งมากขึ้น จะมีแต่ความเห็นแก่ตัวให้เห็น กับทั้งฟ้าฝนก็จะแห้งแล้งไม่ตกต้องตามฤดูกาล ข้อที่ห้า ผ้าเหลืองจะโดนย่ำ ผู้คนจะไม่กลัวบาปกลัวกรรม มัวเมากับการติเตียนดูหมิ่นดูแคลนพระสงฆ์ กับทั้งพระสงฆ์สามเณรก็ไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม ไม่เคารพรักธรรมนิยม ใช้ผ้าเหลืองแสวงหาลาภ จะหาผู้มีศีลมีธรรมก็เหลือน้อย ข้อที่หก ตะกวดดำจะเป็นเจ้า คนในตระกูลต่ำ คนมีจิตใจต่ำทราม เมื่อได้เป็นใหญ่ครองอำนาจ ก็จะเหลิงในอำนาจ หลงในอำนาจ จนพาบ้านเมืองเสียหาย พาองค์กรเสียหาย กับทั้งกินเงินหลวงไม่อายชาวบ้าน ข้าไปกินต่อหน้าต่อตาก็ไม่เกรงกลัวคนเห็น ข้อที่เจ็ด ดอกตูมโรยแต่เช้า เด็กผู้หญิงเริ่มมีคู่ตั้งแต่อายุน้อย ยังไม่โตเป็นสาว ก็เที่ยวหาคู่นอน ปทุมยังไม่เป็นฐาน ก็ได้เสียกันแล้ว กับทั้งเอาใจออกห่างพ่อแม่ แก่แดด ทั้งที่ยังเช้าอยู่ ข้อที่แปด หมาหัวเน่า ผึ้งจะตอม คนไม่ดีคนเนรคุณ คนชั่ว แต่สังคมจะยกย่องชื่นชม กับทั้งเชื่อคำพูด คำปดของคนเหล่านี้ ดุจผึ้งตอมกลิ่นภมรอันหอม ข้อที่เก้า บุปผาจะเป็นหมัน ส่วนคนดีนั้น ผู้คนจะพากันด่า สัตว์เสียเทเสีย จนแทบแทรกแผ่นดินหนี คนทำดี คนจะไม่เห็นค่า ทำความดีกลับถูกต่อว่า จนต้องแอบทำ ทำดีเท่าไหร่ไม่มีคนเห็น แต่คนกลับนิยมชื่นชม คนมีอำนาจ คนมีเงิน ว่าเป็นคนน่ายกย่อง ข้อที่สิบ คืนและวันจะสั้นเข้า ผู้คนจะเพลิดเพลินไปกับการเสพสิ่งบันเทิง กิน เที่ยว ช้อปปิ้ง เล่นโซเชียล จนเวลาในแต่ละวันผ่านไป ไม่รู้วัน รู้คืน และวิถีชีวิตที่ทำงานแลกเงิน จนหมดเวลาไปกับการงาน ไม่มีเวลาคุยกันในครอบครัว เวลาในครอบครัวก็จะสั้นลงไปด้วย ข้อที่สิบเอ็ด นกน้อยจะลืมเหย้า คนรุ่นใหม่ เด็กรุ่นใหม่ คนสมัยใหม่ จะลืมพ่อแม่และบ้านเกิดเมืองนอนของตน กับทั้งลืมวัฒนธรรมประเพณีของตน รากเหง้าของตน ข้อที่สิบสอง โคถึกเฒ่าจะวังเวง คนเฒ่าคนแก่จะถูกทอดทิ้งให้อยู่ตามลำพัง ขาดลูกหลานดูแล ขอขอบคุณเครดิตจากผู้เขียนนิรนามนะคะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ การให้ปัญญาเป็นทาน มีคุณค่ากว่าการให้ทั้งปวง ด้วยรักจากใจ ช่อง Reading for You โดยแมวเหมียว พบกันอีกครั้งในคลิปต่อไป ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ